สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ของนานาสตอรี่ค่ะ มาเจอกันวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นวันที่ 29 เดือนสิงหาคมแล้ว นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันมาฝาก FC นะคะ เป็นความฝันตั้งแต่ต้นงวดค่ะ นานาก็นึกในใจว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดีความฝัน แล้วนานาก็เอาเสียงตัวเองใส่ในคลิปวิดีโอ เพราะว่านานาทำช่อง YouTube ใหม่ไม่รู้ว่าจะผ่านกฎเขาหรือเปล่า นานาก็เลยต้องเอาเสียงตัวเองหรือเอาภาพของตัวเองลงวิดีโอมั่งนะคะ โอเคมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันก่อนนะคะ ความฝันก็มีอยู่ว่า ฝันไปบ้านเก่าแล้วก็ถนนหนทางที่เก่าๆตั้งแต่สมัยนานาเป็นเด็กอยู่นะคะ นานาเป็นเด็กอยู่ ถนนนั้นไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีคอนกรีตก็เป็นหนทางลูกรัง มีแต่ดินแต่ทราย แล้วนานาก็ปั่นจักรยานลงเขาเราไปเจอลูกสาวตัวเองก็เอาลูกสาวซ้อนท้ายจักรยาน ขี่ลงไปในนาข้าว แล้วไปเจอน้ำแห้งขอดนะคะ น้ำแห้งขอดแล้วปลานอนดิ้นตายอยู่ บางตัวก็ตายแล้ว บางตัวก็ใกล้จะตายแล้ว นอนอยู่ในนาข้าว นานาก็เสียดายก็เลยเอาถุงมาใส่เอาได้เยอะมากเลย นานาบอกว่าเสียดายมันจะเอาไปทำหมกปลา ถ้ามันยังไม่เน่าเพิ่งตายใหม่ๆ เพราะปลามันเพิ่งตายใหม่ๆในความฝันนะ แล้วก็กลับไปถึงบ้าน ก็เลยไปชำแหละเนื้อปลา ชำแหละเนื้อปลาแล้วเอามาใส่ปากเคี้ยวกินในความฝันนะ แต่ว่าเรื่องจริงไม่ได้กินปลาดิบนะคะ เอามาใส่ปากแล้วก็เคี้ยวกินบอกว่าเอ้ยปลามันยังไม่เน่า ก็เลยว่าจะเอาปลามาทำหมกปลา แล้วในความฝันนี้ก็ฝันได้ตอนได้กินเนื้อปลาแล้วก็รู้สึกตัวตื่นพอดีค่ะ ให้นานาแปลความฝันนะคะ เอาตั้งแต่เริ่มแรกก่อนเนาะ เริ่มแรกนั้นฝันว่าขี่จักรยาน ไปทางเก่าสมัยเก่าสมัยโบราณ แล้วก็บ้านเก่าที่เป็นทางลูกรังแล้วนานาคิดว่าเลขนี้มันน่าจะมาเลขเดิมเลขเก่านะคะ แล้วนานาก็ตีเลข ขี่จักรยานนั้นที่เอาลูกสาวซ้อนท้ายนั่นก็คือจะตีเป็น72ค่ะ7227ถ้าจะเอาเลข3ตัวก็จะตีเป็น472หรือว่า272เพราะว่าจักรยานก็ตีเป็น7แล้วก็คนขี่ก็2คน แล้วทีนี้ลงมาในนาข้าวก็มาเจอปลา ปลานั้นมันตาย ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเลข80หรือเปล่าชอบมากแต่ว่า80นี้ มันเพิ่งไปออกลาวเมื่อวานนี้ค่ะ นานาว่าจะเล่าคลิป ตั้งนานแล้วแต่ไม่มั่นใจว่าจะเอาลงหรือไม่เอาลงดีว่าจะเอาไปซื้อรัฐบาลไทยแต่มันไปออกเลขลาวเมื่อคืนแล้ว80เสียดายมากๆ คือว่า ความฝันนั้นตีได้ก็คือ80แล้วก็72นะคะถ้าเน้นๆเลข2ตัวก็คือ80กับ72แล้วนานาก็มี เลข เด็กเขียนให้นะคะ ไม่เอ่ยชื่อหรอกแต่ว่าเด็กคนนี้เขียนให้นะนานาสังเกตดูว่ามันออกบ่อยแต่เขาจะเขียนตัวเลขนะเป็นตัวเลขกลับค่ะ เด็กนะ ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะเด็กโตแล้วแต่ว่าเขียนตัวเลขจะเขียนกลับหัวกลับหาง นานานั้นใน ที่เด็กเขียนให้นานาเห็นนั้น นานาก็จะแปลเป็นเลข160หรือถ้าบางคนจะกลับไว้ก็เป็น190อันนี้ ถ้าตัดเล่นก็เป็น16 1661แล้วก็6006 1991 9009นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองติดไว้ดูนะคะเลขเด็กบอกเนี่ยเพราะว่ามันไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าทุก ความฝันทุกตัวเลขที่เอามาฝาก FC ก็คือ มีความเสี่ยงทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีแนวทางจะเอาไปเป็นแนวทางก็ ลองไปหยิบจับดูนะคะลอตเตอรี่ยังเหลืออยู่หรือเปล่า 72นี้มันบังเอิญพอดีไปตรงกับทะเบียนรถของนายกคนใหม่นะคะ นายกเศรษฐาทวีสินค่ะ ที่นานาเอาลงในวิดีโอไปแล้ว แล้วก็มีเลขขันน้ำมนต์ที่อุดรธานีเป็นวัดของไอ้ไข่นะคะ งวดที่แล้วก็เข้า782ตรงๆค่ะ แต่งวดนี้นานามองเห็นน่ะ ก็คือเป็นเลข380หรือตัวหนึ่งข้างล่างนั้นจะเป็น119ก็ได้เป็น79ก็ได้นะคะ เลขขันน้ำมนต์แต่ที่เด่นที่ถูกใจนานาก็คือ380ค่ะ มันออกไปแล้วทั้งไทยทั้งลาวทั้ง30ทั้ง80ไม่รู้ว่าจะมาเลขไทยอีกหรือเปล่าค่ะ แต่นานาก็ว่าจะซื้อไว้สักหน่อยติดไว้เผื่อว่ามันจะออกมาอีกวันนี้นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันมาฝาก FC เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครติดตามคลิปของนานา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นานาก็ขอให้ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ